ถ้า เขาบอกว่าวิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิด ให้ขอทราบว่าผิดตรงไหน ถ้าไม่ทราบ เดือดร้อน ฉะนั้นก็ ที่ บอกว่าการวิจารณ์ เรียกว่าละเมิด พระมหากษัตริย์ ละเมิด ให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละเมิดผิด เขาก็ ถูก ประชาชน บอม แล้วกัน
สาระสำคัญของม.112 คือผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี
ขั้นต่ำมัน3 ปีเลยเหรอครับมันไม่เยอะเกินไปเหรอครับเห็นเขาเรียกร้องว่าลดขั้นต่ำได้ไหม
ลดเพื่ออะไรอะครับมันไม่ใช่ต่อรองซื้อขายของนะครับ คุณขอลดไปแล้วคุณไปทำผิดต่อมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับถูกไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆคุณขับรถฝ่าไฟแดงแล้วคุณโดนตำรวจจับคุณไปขอต่อรองเสียค่าปรับจาก500ผมขอเป็น300ได้ไหมแล้วต่อไปคุณยังทำผิดอยู่มันมีประโยชน์อะไรล่ะครับผมอยากจะบอกว่าประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โทษ ประเด็นอยู่ที่ว่าคุณจะทำผิดอีกหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นประเด็นมันคือคุณทำผิดก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมาย
ไม่ใช่ว่าจะไปขอต่อรองลดโน่นนี่นั่นเพื่อเบาลงแล้วคุณยังการันตีไม่ได้คุณจะทำผิดอีกหรือเปล่า
มาตรา 112 เนี่ยคุ้มครองเฉพาะพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทแล้วก็ตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ใช่ครับคุ้มครอง4ตำแหน่งครับแต่ในปัจจุบันประเทศไทยตำแหน่งดังกล่าวนี้มี3บุคคลนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาท
แล้วอย่างนี้ที่เขาแย้งๆกันมาเขาบอกว่าทำไมไม่ใช้มาตราเดียวกันกับประชาชนทั่วไปทำไมต้องมีมาตรา 112 ด้วยอยากให้ยกเลิกไปเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคนต้องเท่ากัน
คนเท่ากันครับแต่ความสำคัญน่ะไม่เท่ากันกฎหมายเขาถึงระบุไงครับว่ามุ่งคุ้มครองตำแหน่งถูกไหมครับคุณดูสสยังมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเลยถูกไหมฮะพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการก็ถือเป็นตำแหน่งคุณดูอย่างประมุขของสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับโจไบเดนมีความสำคัญเท่ากับคุณไหมล่ะครับ
ถ้างั้นผมอยากขอย้อนไปที่เรื่องการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายเราอยากให้อธิบายกันสักนิดหนึ่งว่ามันต่างกันยังไง
การดูหมิ่นหมิ่นประมาทก็คือการกระทำที่เป็นการกล่าวหาดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะครับทำให้เกิดความอับอายเสื่อมเสียต่อหน้าที่การงานและชื่อเสียงรวมไปถึงพฤติกรรมที่จงใจให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายแก่บุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งการกระทำคำพูดการพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายครับ
ถ้างั้นผมว่าเราลองมายกตัวอย่างกันนะเอาให้ชัดๆไปเลยดีกว่าครับว่าอะไรคือดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือว่าอาฆาตมาตร้าย
เอางี้ ถ้าผมไปโพสต์ขึ้น Twitter กล่าวหาว่าคุณเป็นพ่อค้ายาเป็นมาเฟียอุ้มฆ่าคนโดยที่ผมไม่มีหลักฐานอะไรด้วยนะคุณโอเคป่ะ
อันนี้ผมว่าไม่โอเคถ้าแบบนี้ผมฟ้องคุณได้
อ้าวถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ไปหาหลักฐานมาดิ
เดี๋ยวมันใช่เหรอครับคือจริงๆแล้วถ้าคุณจะมาหมิ่นประมาทผมแบบนี้คุณก็ต้องไปหาหลักฐานมาสิว่าผมค้ายาจริงผมอุ้มฆ่าจริงไม่ใช่ให้ผมไปหาหลักฐานว่าผมไม่ได้ค้ายาผมว่ามันไม่แฟร์นะ
ใช่ไหมครับการกล่าวหาแบบนี้มันไม่แฟร์แล้วถ้าผมโพสต์ต่อนะว่าถ้าผมมีอำนาจเมื่อไหร่นะผมจะจับคุณไปลมแก๊ส ไอ้แบบนี้มันคืออาฆาตมาตร้าย
อะไรอย่างนี้ทำไมผมเห็นนักวิชาการเขาสามารถที่จะพูดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมาตรา112ได้โดยที่ไม่โดนดำเนินคดีอะ
คือพวกนักวิชาการหรือว่านักการเมืองบางคนพวกนี้ เขาออกมาวิจารณ์สถาบันในทางเสียหายแต่เขารู้ไงครับว่าเขาควรจะพูดได้แค่ไหนเขารู้ว่าระดับไหนถึงจะยังอยู่ในขอบเขตที่จะไม่ผิดกฎหมายแต่คุณรู้ไหมครับไอ้การวิจารณ์กับคำพูดของพวกนี้มันกลับไปปลุกเร้า มันไปสร้างความรู้สึกร่วมให้กับพวกเยาวชนพวกบุคคลต่างๆที่เขาไม่รู้ขอบเขตของกฎหมายให้ออกมาแสดงพฤติกรรมหมิ่นประมาทและดูหมิ่นสถาบันจนนำไปสู่การดำเนินคดีครับคุณดูตัวอย่างพวกนักศึกษาพวกเด็กๆที่โดนคดีม.112 พวกนี้เขาไม่รู้ขอบเขตของกฎหมายนะครับจนเขาพูดเลยขอบเขตจนสุดท้ายถูกจับ แล้วพวกนักวิชาการพวกนักการเมืองพวกนั้นเป็นไงครับ รอด
แล้วเขาก็เอามาแห่กันใช่ไหมครับว่า รัฐทำนิติสงครามกับประชาชนคือเอาคดีที่เด็กๆโดนมาตรา112เนี่ยมาบอกว่ารัฐพยายามจะปิดปากประชาชนไม่ให้พูดความจริง
แล้วที่พูดกันทุกวันนี้มันมีความจริงอะครับคุณดูแฮชแท็กสาวน่านเงี้ย แฮชแท็กแอร์ไม่เย็นเงี้ย เชื่อกันเข้าไปได้ยังไงอะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโง่
เอ๊ะอันนี้มันหมิ่นประมาทหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ว่าใครนี่ผมแค่เตือนเพราะเขาแค่หลอกให้คุณพูดเขาหลอกให้คุณแสดงออกจนผิดกฎหมาย
แล้วที่เขาบอกว่าลองยกเลิกม.112 ดูสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นี่ขนาดไม่ยกเลิกนะครับยังพูดกันขนาดนี้แล้วผมถามหน่อยถ้ายกเลิกแล้วเล่าให้ฟังเนี่ยไอสิ่งที่คุณจะเล่าจะพูดเนี่ยมันผิด3อย่างนี้หรือเปล่าดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย ถ้ามันใช่แสดงว่าคุณก็ออกมาบอกว่าให้ยกเลิกกฎหมายเพื่อที่ให้พวกคุณทำผิดอย่างนั้นเหรอครับผมจะบอกให้ว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่จะยกเลิก